เราให้บอกกับที่ร้านอะกับ กับโปอะว่าเราอะเป็นคนเริ่มก่อนอะไรเงี้ย เขาไม่อยากกลับไปที่นั่นอะไรเงี้ยเออเราก็บอกเออเราช่วยได้เดี๋ยวเราจะช่วยเพราะว่า มันก็ผิดด้วยกันทั้งคู่อะอะไรเงี้ย
มีคนขอให้ช่วยก็ช่วย ข่าวนี้ค่ะ ข่าวพระราชสำนักนะคะ แต่ว่าทำเอาสาวไทยร้องไห้ไม่หยุดค่ะ เพราะนึกถึงเรื่องราวในอดีตของตัวเอง จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ เมื่อสาวไทยค่ะได้ดูข่าวพระราชสำนัก แล้วเกิดน้ำตาไหลค่ะร้องไห้ไม่หยุดเลยกับข่าวพระราชสำนักที่นำเสนอเรื่องราวของเจ้าหญิงของเมืองไทยค่ะ กรมสมเด็จพระเทพนั่นเองค่ะ แต่ว่าทำเอาเธอเนี่ยย้อนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะ โดยสาวคนนี้ค่ะขอเรียกเธอว่าคุณเกตตี้ค่ะ เธอทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีเพื่อนชาวต่างชาติมากมายค่ะ เป็นทั้งชาวอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะ เธอเล่าเรื่องราวค่ะ ครั้งเมื่อ สิบ ปีก่อน เธอบอกว่าในงานกิจกรรมงานหนึ่ง เกิดเรื่องที่ทำให้คุณเกตตี้เนี่ยทะเลาะวิวาทกับสาวฟิลิปปินส์ค่ะ ถึงขั้นลงมือลงไม้กันเลย โดยทางฝั่งของสาวฟิลิปปินส์นั้นเป็นคนลงมือก่อนค่ะ คุณเกตตี้เล่าให้ฟังค่ะว่ากฎในที่ทำงานของเธอนั้นก็คือ ระบุเอาไว้ว่าหากมีการทะเลาะวิวาท ใครก็ตามที่เป็นคนลงมือก่อน คนนั้นจะถูกส่งกลับประเทศ เป็นสัญญาเลยนะคะ เซ็นกันเป็นลายลักษณ์อักษรเรียบร้อย เมื่อเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทจบลงไป เวลาต่อมาค่ะ สาวฟิลิปปินส์ก็มาหาเธอถึงที่ห้องนอน เข้ามาจับมือจับไม้แล้วก็ระบายความในใจ สรุปว่ามาขอโทษแล้วนั่นเองมากอดกันแล้วนะคะ คุณเกตตี้เล่าให้ฟังค่ะว่าสาวฟิลิปปินส์นั้นพูดว่า เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะถูกส่งกลับประเทศไม่ได้นะ ฉันมาจากมินดาเนา ซึ่งมินดาเนานี้นะคะก็เป็นชื่อของเกาะแห่งหนึ่งในฟิลิปปินส์ค่ะ ที่มีทั้งปัญหาภัยพิบัตินะ แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองค่ะ โดยเฉพาะเมื่อ สิบ ปีก่อนนู้นนะคะ ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยค่ะ จากนั้นค่ะ สาวฟิลิปปินส์คนเดิมเนี่ยก็บอกกับคุณเกตตี้ค่ะว่าฉันจบมาจากโรงเรียนซึ่งเจ้าหญิงของเมืองไทยมาสร้างเอาไว้ให้ คุณเกตตี้ค่ะ เธอบอกว่าเธอได้รู้มาว่า คนที่มาจากที่นั่นเนี่ยที่มินดาเนาอะนะคะ ดิ้นรนกันอย่างมากที่จะออกนอกประเทศ เพื่อที่จะมาหาชีวิตที่ดีกว่านะคะ จุดนี้เองค่ะที่ทำให้เธอดูข่าวของกรมสมเด็จพระเทพ ที่นำเสนอไปไม่กี่วันนะคะ ในข่าวพระราชสำนักค่ะ กรมสมเด็จพระเทพเสด็จเยือนมินดาเนาประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ทำให้คุณเกตตี้เนี่ยถึงกับน้ำตาไหลค่ะ นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนค่ะว่าข่าวพระราชสำนักข่าวนั้นนะคะ เป็นเรื่องราวของกรมสมเด็จพระเทพที่ท่านเสด็จเยือนนะคะที่ฟิลิปปินส์ค่ะ ท่านไปติดตามดูงานนะคะของโครงการของท่านเองที่วางเอาไว้เมื่อ สิบ ปีที่แล้วค่ะ ตรงนี้แหละค่ะคุณเกตตี้บรรยายเอาไว้นะคะ บอกว่าเมื่อมีคนขอให้สมเด็จพระเทพช่วย ท่านก็ทรงช่วย โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษา จนวันนี้ท่านเสด็จไปติดตามดูโครงการที่ท่านทำเอาไว้ กลับมาที่เหตุการณ์เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเหมือนกันนะคะของคุณเกตตี้ค่ะ คุณเกตตี้ทะเลาะวิวาทกับสาวฟิลิปปินส์แล้วสาวฟิลิปปินส์นะคะ บทจบของเรื่องนี้นะ สาวฟิลิปปินส์บอกคุณเกตตี้ว่า
เราให้บอกกับที่ร้านอะกับ กับโปอะว่าเราอะเป็นคนเริ่มก่อนอะไรเงี้ยเขาไม่อยากกลับไปที่นั่นอะไรเงี้ยเออเราก็บอกเออเราช่วยได้เดี๋ยวเราจะช่วยเพราะว่ามันก็ผิดด้วยกันทั้งคู่อะอะไรเงี้ย
ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ช่วยไปบอกหัวหน้าให้ทีว่าเธอเป็นคนเริ่มก่อน เพราะฉันไม่สามารถกลับไปที่มินดาเนาได้ สรุปว่าคุณเกตตี้ก็ช่วยค่ะ คุณเกตตี้ตอบตกลงค่ะ บอกว่าอ่ะฉันช่วยนะ โดยให้เหตุผลค่ะว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วต่างก็ผิดด้วยกันทั้งคู่ก็คือมีการลงไม้ลงมือตอบโต้กันนั่นแหละ คุณเกตตี้เธอก็คิดว่าเธอเองเนี่ยมีโอกาสดีมากกว่า เพราะยังไงเนี่ยเธอก็สามารถหางานอื่นๆที่เมืองไทยทำได้อีกเยอะแยะมากมาย มาถึงวันนี้นะ เรื่องนั้นผ่านไป สิบ ปี เธอบอกว่าเธอปลื้มมากที่ได้เกิดเป็นคนไทย พอดูข่าวของสมเด็จพระเทพแล้วร้องไห้ รอจนตัวเองเนี่ยร้องไห้เสร็จ ก็เลยอัดคลิปมาบอกว่า นี่คือเรื่องน่าภาคภูมิใจของคนไทย ที่ประเทศไทยเรามีเจ้าหญิงแบบพระองค์ เรื่องนี้นะคะฟังผ่านๆเนี่ยอาจจะดูไม่เกี่ยวข้องกันคุณผู้ชม แต่ว่าจุดที่คุณเกตตี้รู้สึกตื้นตันน้ำตาไหลนะคะ ก็คือเรื่องของการช่วยเหลือค่ะคำว่ามีคนขอให้ท่านช่วยท่านก็ช่วยนะคะ เธอก็นึกถึงเรื่องของเพื่อนชาวฟิลิปปินส์คนนี้ค่ะ จากศัตรูนะก็กลับมาเป็นเพื่อนกัน ขอให้เธอช่วย เธอก็บอกว่าเธอตัดสินใจถูกจริงๆวันนั้นที่ช่วยไปนะ แล้วตัดสินใจโกหกว่าเธอเป็นคนเริ่มลงมือก่อน จนผลจากเรื่องนั้นค่ะทำให้คุณเกตตี้เนี่ยต้องย้ายกลับประเทศไทยนะคะทำให้สาวฟิลิปปินส์ได้อยู่ต่อค่ะ คุณเกตตี้เธอบอกว่าปกติไม่ค่อยได้ดูเลยข่าวพระราชสำนัก แต่วันนี้กลับมาดูข่าวพระเทพอย่างจริงจัง เห็นว่าโครงการที่เจ้าหญิงไทยทรงทำเอาไว้นั้นมีอยู่มากมายจริงๆ แล้วก็ดีใจเหลือเกินที่เกิดเป็นคนไทย และจากเรื่องราวของคุณเกตตี้เรื่องนี้ล่ะค่ะทำให้ข่าวพระราชสำนักข่าวนี้ถูกค้นหากันในโลกโซเชียลนะคะ หลายคนได้เห็นพระเมตตาของพระองค์ค่ะ แล้วก็การวางรากฐานเศรษฐกิจพอเพียงไว้ให้กับชาวโลกนะคะทรงหยิบยื่นความช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญค่ะ ทั้งเรื่องการศึกษาสุขภาพอนามัย แล้วก็สอนให้พึ่งพาตัวเอง ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติเรื่องของการเกษตรจริงๆนะคะ สร้างความภูมิใจให้นักเรียนจนนักเรียนเนี่ยเอาไปทำต่อที่บ้านค่ะ ตอนนี้นะคะขณะนี้ที่ท่านลงไปรอบนี้เนี่ย ท่านก็ไปพระราชทานปลานิลค่ะ พร้อมกับอาหารปลาด้วยนะคะ แล้วก็คาดการณ์ว่าปลาที่ท่านพระราชทานไว้เนี่ยจะสามารถนำมาเป็นอาหารได้ภายในเดือนกันยายนในปีนี้ค่ะ